ครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ เย็นนี้พบผมช่องสูตรน้อย Siripan นะครับ ผมจะมาแบ่งปันเลขรัฐบาลแล้วนะครับ ผมไม่ค่อย <coughs> แม่นเท่าไหร่ครับ เลขรัฐบาล โอ้ยอย่าว่าเลขรัฐบาลนะครับหวยอื่นก็ไม่แม่นเหมือนกันครับ แต่ยังไงก็จะฝากเป็นแนวทางนะครับให้ทุกท่านเล่น ตัวนี้นะครับงวดนี้นะครับ อ่าโอเคครับ มาดูเลยครับ ผมจะให้รูดวิ่งตัวไหนนะครับ อ่า รูดวิ่ง อืม อ่าสี่ครับผมงวดนี้ รัฐบาลผมไม่เล่นบนล่างนะครับ เพราะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่า จะมาหลักไหนนะครับ คำนวณได้บนล่างครับ โอเคครับผมเน้นๆเลยนะครับ เน้นๆงวดนี้ก็คือ เดี๋ยวผมใช้ปากกา ชัดๆดีกว่าครับ สี่ศูนย์ สี่เจ็ด สี่หกครับโอเคครับผมงวดนี้ ได้เลขแล้วนะครับ มีผมฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับเลขรัฐบาลงวดนี้ครับ รูดวิ่งสี่ครับผม งวดประจำวันที่สิบหกกันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ โอเคครับผม เบิ้ลในกันตัวนี้นะครับ สามสามกับสี่สี่พอครับ อ่ายังไงขอให้ทุกท่านโชคดีวันพรุ่งนี้นะครับ ผมก็จะวางแนวทางเลขแบบนี้ไว้ตลอดทุกวันนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกท่าน ที่ยังไม่ได้ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้คนได้เห็นด้วยนะครับ ยังไงผมก็จะมาแบ่งปันเลขทุกวันนะครับฝากติดตาม ในพรุ่งนี้ไปหาซื้อสลากกันนะครับ ขอให้ท่านมีโชคพรุ่งนี้ครับรับทรัพย์ครับเฮงๆรวยๆครับผมสวัสดีครับ